ไป โล่ผลึก จงปรากฏ พอได้แล้ว ผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตยุทธสวรรค์ขั้นที่หนึ่งไม่สามารถสยบเจ้าได้ ข้ายอมแพ้ จริงด้วย พวกเขาไม่สามารถกดดันหลิงเฟิงได้เลย เจตจำนงแห่งดาบขั้นที่7ของเขานั้นแข็งแกร่งมาก
มหาประทับฝ่ามือไร้สวรรค์นั้นสามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง แถมท่าก้าวที่ลึกลับนั่นยังยากจะคาดเดา ต่อให้หลินเฟิงเลือกที่จะหลบแทนการต่อสู้จนกว่าธูปจะดับลง พวกเขาก็ยังจัดการเขาไม่ได้อยู่ดี
ตอนนี้เหลือเพียงเจ้าคนเดียวแล้ว จือหยุนฉิงแห่งยอดเขาเทียนสู
ดูเหมือนว่าเรื่องที่หลินเฟิงจะสืบทอดมรดกของยอดเขาเทียนเสวียนจะถูกกำหนดไว้แล้ว มรดกศักดิ์สิทธิ์ของยอดเขาเทียนเสวียนช่างน่ากลัวจริงๆ หลังจากหลินเฟิงได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ไป เขาก็แข็งแกร่งขึ้นมาก ข้าคงต้องประเมินพลังของเขาใหม่เสียแล้ว หยุนฉิง พวกเขามีของวิเศษสืบทอดที่น่าเกรงขาม ดังนั้นพวกเราจะน้อยหน้าไม่ได้เด็ดขาด รับไปสิ หยุนฉิง
พวกเขากำลังล้ำเส้นเกินไปแล้ว ทางอ้างว่าความแข็งแกร่งของหลินเฟิงมาจากศิลาศักดิ์สิทธิ์ และยังสมมอบสมบัติวิญญาณ และทางสยบวิญญาณให้กับจือหยุนฉิง แล้วยังกล้าเรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมอีกหรอ แบบนี้มันไม่มีความยุติธรรมเลยสักนิด จักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์สงบสุขมานานเกินไป จนตอนนี้พวกสวะเริ่มโผล่หัวออกมาแล้ว หวังว่าหลินเฟิงจะยังทนไหวนะ เฮ้อ เจ้ามันรนหาที่ตาย
พลังของระฆังสยบวิญญาณช่างน่ากลัวจริงๆ สมกับที่เป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ประจำยอดเขาเทียนสู
ระฆังสยบวิญญาณสามารถสะกดดวงวิญญาณและตรึงร่างให้อยู่กับที่ได้ ข้าจะแช่แข็งทั้งวิญญาณและร่างกายของมันให้เจ้าเอง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ